สวัสดีค่ะทุกคนและ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะคุ
ครับ
ับ
ณ poomalone นะคะแล้วก็พี่คิรินค่ะ
เย่ คิรินนะครับ
คิรินครับผม
Welcome back ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ชะนีหาทำ วันนี้เราจะมาชวนทุกคนดูนะคะ ก็คือชะนีชวนดูเนาะแล้ววันนี้เราก็ได้พี่คิรินอะมาช่วย
อ่า
recap ด้วยเนาะคุณภูมิที่ผ่านมาจะเป็นแค่เรากับคุณภูมิสองคน
อืม
อ๋อปกติจะทำกันสองคนอยู่แล้ว
อืม ช่วงเนี้ยช่วงชะนีชวนดู
อ่า ชวนนี้ชวนดู
ซึ่งวันนี้เราจะมาชวนดูเรื่อง Kingdom นะ
อ่
อ
คะ
าผีดิบคลั่งบัลลังก์เดือดใช่ไหม
่า
ใช่แล้วเป็นซีรีส์ของ
ในชื่อ
Netflix เนาะ
ใช่เป็น original
สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูเนาะก็ต้องบอกว่าเป็นหนังเป็นซีรีส์ที่แบบที่ดีมากนะเป็นซอมบี้ที่แบบเข้มข้น
สนุก เออสนุกใช่
สนุกน่าติดตามแล้วก็
อืม
คือเวลาดูตอนนั้นก็คือแบบคือมันมีแค่8ตอนเนาะคุณภูมิ8ตอน 6ตอนอะไรเงี้ยคือดูรวดเดียวแบบว่าจบอะทุกคน
ใช่ ใช่ ใช่
มาวันเดียวก็คือดูทั้งวัน
มันดีจริง
เออเขาลงวันเดียวครบเลย
เลย
ๆคุณภูขอเล่านิดนึงพี่คิรินตอนแรกอะพี่อาร์ตก็บอกให้หนูดูเรื่องนี้เอาตอนแรกเลยนะที่เรายังไม่ได้ดูซีซั่นหนึ่งเลยอะหนูก็เป็นคนแบบไม่ชอบดูหนังซีรีส์แบบพีเรียด
ได้ เออ อ่า
ไม่ชอบแบบไอใส่ชุดแบบเนี้ยคือ
จากวง
เออเออ
ไม่ชอบเลย
วงวงไม่ชอบเออ
โชซอนเนี่ยโชซอนเนี่ยคือ
อ่าโชซอนโชซอน
ใช่ใช่ไม่ชอบแต่แบบพี่อาร์ตก็บอกว่าหนูไปดูเหอะหนูไม่ต้องคิดอะไรเยอะหนูไปดูความแบบความหนังซอมบี้อะเนาะ
ไม่เลยเออ เออ
อืม
ก็พอดูปุ๊บคือแบบโอ้ my god โอ้ my god แค่นี้แหละทุกคนเราพูดแค่นี้แหละ
ไม่ต้องเท้าความก่อนว่าพวกเราอ่ะชอบซัมบี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่
ใช่
Resident Evil ตั้งแต่อะไรแล้วถูกปะแต่ว่า
ใช่ใช่ ใช่ถูก
พอมาเป็นของเกาหลีอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม
มันจะยังไง
มันจะเอะหรือเปล่าเนาะ
เออคือเขามีคำจำกัดความให้เลยนะว่าเขาเรียกว่าเคซัมบี้ใช่ไหม
อืม เอออ่าใช่
ซอมบี้แบบเกาหลีอ่าอ่าอ่า
เออใช่ซึ่งมันจะเป็นซัมบี้ที่ไม่เหมือนกับซัมบี้ฝั่งตะวันตก
ซอมบี้เกาหลี
อ่าคนละแบบ
อ่า
เออตั้งแต่ Train to Busan
คนละสายพันธุ์
หรืออะไรอย่างเงี้ยคือมัน
ใช่
อืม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 
จะเป็นซอมบี้ในรูปแบบของเกาหลี
อืมอืม
เออก็คือตอนแรกเรายังไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่พอเราได้ดูปุ๊บอะมันก็แบบสนุกมากอะไรเงี้ย
อืม ใช่ อารมณ์แบบถ้าคนที่รู้สึกแบบเราอ่ะก็ลองคิดถึง Train to Busan นะมัน feel นั้นแหละ
feel นั้น
หรือว่าต้องบอกว่าถ้าใครยังไม่เคยดูเนาะลองแกล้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 งค่อยเปิดสัก15นาทีแรก
อืม
แกล้ง
แกล้งแกล้งเอาแค่แกล้ง
อืม
ใช่ใช่
แกล้งนะ
เออ
ที่เหลือโอ้โหไม่ถือว่าแกล้งแล้วแหละ
ใช่ใช่ จริง
<laughs>
จนมาถึงทุกวันนี้ต้องบอกว่ามัน
<laughs> จริง
ใช่
เป็นหนังที่มันเป็นซีรีส์ที่ทำเรื่องราวประติดประต่อได้ดีแล้วก็มีเรื่อง
ดี
เออใช่ผูก
ให้ชวนคิดเสมอเสมอในเรื่องของเรื่อง
อืม
ใช่ใช่ใช่
ของมันเองเนาะ
อืมที่ทราบมาคือ
เกินหน่อย
Netflix อ่ะไปจ้างทีมงานผู้กำกับนักแสดงของเกาหลีเหมือนโยนเงินไปให้อ่ะแล้วก็ให้ที่เกาหลีทำ
อือหือ อืม อืมอืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้น production เกาหลีอ่ะเขาขายซีรีส์ส่งออกอยู่แล้ว
อ่า
อืม
มันก็จะต้องดี่แน่ๆแล้วก็เรื่องเนี้ยมีมาแล้ว 2ปีเออปีละซีซั่นซีซั่นหนึ่ง6 ตอน8ตอนอะไรอย่างเงี้ยก็ไปตามดูได้ใน
ใช เนาะ อือหือ อืมใช่
นี่
Netflix แต่ว่าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามา
ใช่
เนาะซะหน่อย
ฟังเรื่องราวคร่าวๆของสองภาคสองซีซั่นก่อน
มันอาจคือเรื่องอ่ะมันตั้ง8ตอนกับ6ตอนเนาะ
อืม
อืม
ในซีซั่น1ก็คือ8ตอนซีซั่น6 ตอนซึ่งเรื่องราวมันเยอะเราอาจจะ
เนาะมันเข้มข้นอืม
recap กันสั้นๆให้เห็นภาพแต่เราอาจจะบอกถึง
อืม
ใช่ใช่
ระบุแบบ ไม่
องค์รวม
อยากให้ไปดูเองเพราะว่า
ใช่ใช่
ใช่
อรรถรสจะเกิดจากการเสพของเราเอง
แต่เราเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่ดูแล้ว
ถูกต้อง
อ่าใช่
จริงจริง
อืม
เพราะว่าตอนที่เขาออกมาแบบซีซั่น2อ่ะเขาก็โปรโมทเยอะนะ
อืม
โปรโมทดี
แต่งเป็นซอมบี้แต่งเป็นอะไรแบบจริงจัง
อืม
เออใช
มาก
อื่ ม
จากที่เราจำได้เนาะก็จะเป็นเหมือนแบบว่ามันจะเกี่ยวกับอย่างที่บอกถ้าเป็นไทยก็คือจากวงแต่ถ้าเป็น
อ่ะ
ราชวงศ์
ใช่
ราชวงศ์ถ้าจะเป็นเกาหลีก็คือราชวงศ์โชซอนอะไรประมาณนั้น
โชซอนใช
ใ
ก็แบบ
่
ช่
มีการเกิดแบบโรคระบาดเกิดขึ้นเนาะเกี่ยวกับการที่
อืม
อืม
คนกลายเป็นซอมบี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่มันมีที่มาที่ไปอืม
ใช่ค่ะ
มันมีที่มาที่ไปอยู่ในเรื่อง
มันมีที่มาที่ไป
อืม
แล้วมันก็จะมีต
อือหือ
ัวละครหลักตัวละครที่เป็น main ก็คือเป็นพระเอก
อืม
แล้วก็จะมีตัวละครที่เป็นหมอหรือเป็น
อือหือ
อืม
คนที่
อืม
นางเอกได้ไหมเรียกนางเอกได้ไหม
ศึก ต้องบอกว่ายังตอบไม่ได้เป็นตัวเอก
อยากเป็นตัวเอก อ่า
เป็น
ที่
อ่า
ตัวเอกใช่
เป็นตัวเอกด้านการที่แบบลองผิดลองถูกหรือเจอจากประสบการณ์จริงอะไรอย่างเงี้ย
รักษาใช่ เออ
โดยที่มันก็มีเรื่องราวซับซ้อนมัน
ใช่
อืม
ไม่ได้มีแค่เรื่องของ
อืม
การที่อยู่ดีๆซอมบี้ขึ้นมาเลย มันมี
อืม
ใช
ประวัติมีเรื่องราว่มา แล้วมันก็มีเรื่องของ
อืม
อืม
การเมืองในเรื่องนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อ่า
ใช่
เนาะภาพรวม
มันคือความโลภแหละเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่มันหลายองค์ประกอบอ่ะ
ๆอืม
ซึ่งซีซั่นหนึ่งอ่ะก็ feel แบบว่าพ่อของพระเอกก็คือราชาเนาะติดเชื้อ
อืม อืม
แต่ว่าติดเชื้อในที่เนี้ยคือพระเอกไม่รู้ไม่มีใครรู้ทุกคนก็เข้าใจว่าป่วยแล้วเขาก็ไม่สามารถออกมาแบบเผชิญโลกภายนอก
อืม
มา
ได้
อืม
พบปะมานู่นมานี่
เออซึ่ง ใช่ปกติเนาะราชาก็ต้องมาแบบไฮนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ปมเรื่องนี้ก็ feel แบบพระเอกก็ต้องไปแบบค้นหาให้ได้ว่าแบบเอ้ยทำไมพ่อแบบทำไมราชาถึงไม่ออกมาแล้วเขาเป็นอะไรป่วยเป็นอะไรถามใครก็ไม่มีใครบอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยยาวไปเลยจนแบบเหมือนเขาก็ไปได้ไปรู้ว่าเอ้ยมีหมอคนเนี้ยดูแลแล้วหมอก็ดันกลับบ้านไปแล้วกลายเป็นว่าก็ไปสืบค้นหาจนเจอซอมบี้นั่นนี่ก็คือแบบโอ้
อืม
my god ทุกคน
ยาวมาเลย
สนุกมาก
ยาวมา
ยาว
สนุกมากจน
เออ
ใช่
แบบจนกลายเป็นแบบเรารออ่ะ
รอรอ
จนภาคสอง
เออ
รอทุกปีอะต้องรอทุก
จริงจริง
ใช่จนภาคสองอ่ะ
ปีเออ
จริง
ภาคสองเป็นกลายที่แบบว่าเหมือนแบบอ่ะก็เริ่มรู้แล้วแบบก็เริ่มแบบรู้ว่าอาจจะต้องสู้กับซอมบี้ยังไงในความเข้าใจของเขาที่เขาไม่เคย
อืม
ใช่ใช่
เข้าใจเลย
เขาเรียกว่าเป็นการเรียนรู้ไปด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
อ่า
เออเรียนรู้ไปด้วย
ใช่เนาะ
ซอมบี้ทำยังไงถึงตายกลัวอะไรนู่นนี่นั่นจากความ
อ่า
เออ
เข้าใจไป
ใช่ใช่ทุกคน
อืม
สู่ความเข้าใจที่คิดว่าใช่จนอาจจะกลายเป็น
เออ
ใช่
มุมที่มันกลายเป็นไม่ใช่มา
เขาทำเรื่องดีมากเลยเนาะ
ดีดีดี
ใช่ใช่เขาเขียนพล็อตเรื่องได้ดีเ
อืม
อืม
ห็นเขาบอกว่าเขาจะมีถึงซีซั่น10เลยนะถ้าคน
ใช่นั่น
อืม
ยังชอบอยู่
ใช่อุ้ยเรา
อุ้ยจริงเหรอ
จริง
ว่าไปได้ไกลว่า
ใช่แต่หนูชอบความผสมผสานความบ้านๆเนาะ
ใช่เรื่องราวมันค่อยๆดำเนินไปให้เรารู้ขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ
ความ
อืมอืม
มันไม่เฉลยทีเดียวอะไรเงี้ย
เออซึ่งเหมือนซีซั่นเนี้ยที่กำลังจะออกเนี่ยคุณภูมิบอกว่ามันไม่ใช่ซีซั่น3ซะทีเดียวเนาะมันเป็น
อ่า
feeling side หรอ side story หรอ
เป็น origin ละกันเป็น
มัน
origin story ของที่มาที่ไปของซอมบี้นี้
origin ของคือเชื้อมันมาจากดอกไม้ทุกคนซึ่งมันจะไปขยายความเนาะอีดอกไม้นี้เจอที่ไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปดู
เออ เออ ใช่ก็เนี่ยเดี๋ยวไปดูใน teaser ใช่
trailer กัน
ซึ่งใน teaser ของซีซั่นที่เรากำลังพิเศษที่เรากำลังจะดูมันจะโผล่ตัวละคร
พิเศษเออ เออ
อืม
อีกตัวขึ้นมาถ้าใครลองไปดูเนาะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
เออ
ซึ่งตัวละครเนี้ยมันจะมาโผล่เนี่ยเป็น original ว่า จากผู้เขียนที่เราอ่านมาเนาะเขาบอกว่ามันมีความสำคัญตั้งแต่ซีซั่น1เลยนะ
อืม
เอาเหรอ
ผูกตั้งแต่ซีซั่น1ซีซั่น2 เลย
อ๋อเหรอ
แต่ยังไม่เคยเห็น
แต่ยังไม่มีใครเคยเห็น
อ่า
อาจจะด้วยอะไรหลายๆอย่างมันจะกลายเป็นว่าแบบที่มาที่ไปของดอกไม้ชนิดนี้ที่
อ๋อ
เอ
ทำให้คนฟื้นคืนชีพอะ
อ
อ่า
อืม
มันมาจากไหน
อืม
มันก็จะมีบอกว่าเดินทางมาจากยังไงอะไรยัง
อืม
อืม
ไงจนไปเจอเป็นหมู่บ้านวิลเลจหนึ่งที่แบบก็จะไปเจอบุคคลคนนี้ก่อนที่จะเกิดเป็นภาคจริงออกมา
อืมอืม ใช่ใช่
ได้เหรอว่าที่เขาสร้างอันเนี้ยมาให้ดูปีเนี้ยเพราะว่าเขาสร้างอันเต็มไม่ได้
อืม เนาะมันลำบากเนาะโควิดอะเนาะ
เอออาจจะเพราะโควิดอะไรอย่างเงี้ย
หลายๆอย่างอ่ะ
ใช่ใช่เราว่าเราก็ว่างั้น
เออเพราะซึ่งปกติปี 2021เนี่ยเราจะได้ดูซีซั่น3ถูกปะเออเป็นแบบไม่8ตอนก็ 6ตอนหรือ10ตอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยคือน่า
ใช่ ใช่ ถูก อือหือ
เราว่าน่าจะแบบ4ตอนจบ3ตอนจบ
อ
ก็ต้องลองดู
สั้น
ืม
เนาะแต่
เพราะมันเป็น origin มันเป็นเรื่องสั้น
เนาะเนาะ
ใช่ใช่แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่
อืม
อืม
เราว่ามันน่าติดตาม
เอออ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ใช่ใช่ก็เหมือนในนี้เหมือน documentary เนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วเรามาสรุปว่าเราเห็น
เออ
อ่ะ
อะไรกันบ้างกดเลย
หา
เจอเลย
ค่ะ อ่าในป่าในป่า
มายัง ระทึกอีกแล้ว
อุ้ย
อุ้ยศพเหรอ
Netflix Special
Netflix Special Episode
ใช่เป็นเหมือนแบบ
อืม
สั้น
เนาะ
เคยเห็นสมุนไพรแปลกๆทำให้คนตายฟื้นคืนชีพ
อ่าเจอแพลนนะคะ
ๆคือดอกไม้
ได้
บอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้สิ
คิมอึนฮี
เคยได้ยินว่าที่นั่นมีสิ่งน่ากลัวอาศัยอยู่
เหมือนชาวบ้านก็ออกมา ตามหาความจริงเนาะมาล่ามาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมอืม
เขาห้ามคนเข้าไปในนั้นมาเป็นร้อยปีแล้ว
โอ้ my god
ออกมาล่าแต่โดนล่าเอง
เออ
ใช่เหมือนแบบ
จริง
อุ้ย
มันเป็นสัตว์ปะ
เอ้าเสือเหรอ
เหมือนเป็นหมาเหมือนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเธอ
เหมือนเป็นสิ่งเหมือนเป็นเสือเป็นอะไรอย่าง
อะไรอย่างนั้นอะอะไรอย่างนั้น เออเสือเสือเสือ
อีดอกเมื่อกี้เลยทุกคน
เราว่าเด็กคนนี้คืออาชินแน่เลย
เราเหมือนเด็กคนเนี้ยรู้ความจริง
ช่วยแก้แค้น
น่าจะเป็น
ให้พ่อข้าด้วย
คนนั้นน่ะตอนจบอะ
เสียใจด้วยจริงๆ
ตอนจบซีซั่น2อะ
อืม
แต่นี่เป็นเรื่องส่วนตัวที่โชซอนเข้าไปยุ่งไม่ได้
ไม่ต้องทำตอนนี้ก็ได้
อุ้ย
เย็ด
นี่ไงกลายเป็นนางเอกไงกลายเป็น่ไม่ใช่นางเอกเป็นอา
ใช
ใช่ใช่
ชิน
ชินอะชิน
ปังนางเอก
10 ปี 20 ปีหลังจากนี้ก็ได้
ถ้างานของข้าเสร็จสิ้น
ชอบมากนางเลิศ
หลังฆ่าทุกคนที่อยู่บนดินแดนโชซอนและหนีเจินแล้ว
เออ เขามาเอาคืนเหรอหรืออะไรอะ
ข้าจะกลับไปอยู่กับพวกท่าน
อืม
ไม่
เราว่ามันเป็นการที่แบบเขาไม่ได้ความรับความยุติธรรมนะตอนนั้น
ใช่ ใช่ใช่เขาเลยเอาเหมือนเอาดอกไม้มาปล่อยเป็นเชื้ออะไรอย่างงี้ปะเออใช่
เหมือนกับ เออก็ตายไปซะเลยทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราว่าสุดท้ายสำห้รับ
โอ ย
July 23
เรานะ เออสำหรับเรานะเราคิดว่าสุดท้าย
23
อาจจะมีจุดพลิกผันนะturning point ที่แบบนางกลายมาเป็นตัวเอกอ่ะคือไม่ได้เป็นตัวร้ายอ่ะ
อ่า
เออแต่เล่าที่มาที่ไปก่อนว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงต้องทำแบบนี้ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงต้อง
ใช่ใช่ใช่ อืม
เอาดอกไม้มาทำเป็นเชื้อแล้วก็เอามาปล่อยอะไรอย่างเงี้ยเออมันคือเหมือนพยายามเกริ่นให้คนเข้าใจก่อนที่เขาจะกลับกลายเป็นคนดีหรือเปล่าในอนาคตอะไร
มาปล่อยใช่ไหม
มันเป็นเหมือนเรามองว่ามันเป็นเหมือนแบบเขาเป็นเหมือนจิ๊กซอว์อีกส่วนหนึ่งที่ว่าถ้าลองไปดูอะครับทุกคนก็แบบพระเอกก็รู้ในระดับหนึ่ง
เออ อืม
คุณหมอหรือตัวที่เป็นตัวหลักอีกตัวก็รู้ในระดับหนึ่งว่ามัน
อืม
อืม
มายังไงวิธี
อ่า
อืม
การรักษาวิธีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงแต่จิ๊กซอว์ที่
อืม อืม
ใช่ใช่
จริงๆว่าแล้วอันเนี้ยมันมาจากไหน
เออ
อ่า
ต้นตอของมันอะ
ใช่ใช่ใช่มาจากไหน
มันเริ่มจากไหนจุดที่เรียกว่าจุด
มันยังขาดอยู่เนาะ
เออ
สตาร์ทอะคือตรงไหน
เออเหมือนทั้งสองคนนั้นไม่รู้เรื่องนี้เนาะ
อืม
ไม่รู้
จนไปเจอผู้หญิงคนเนี้ยท้ายภาคที่สอง
ใช่
อืม
เออ
ใช่ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเขาคงจะเล่าแหละว่า
ถ้าแอบ spoil นิดนึงก็คือว่ามันจะไล่ไปหาเรื่อยๆจนแบบว่าสิ่งที่มันมาของ
อืม
อืม
ดอกไม้อะมันมาจากการที่มีคนอยากได้เงินมีชาวบ้านอยากได้เงินแล้วก็เอามาขายว่าแบบดอกไม้มันฟื้นคืนชีพได้แต่การ
อือหือ
อืม
คืนชีพไม่ได้บอกว่าคืนชีพแบบเป็นคนหรือคืนชีพแบบเป็น
อืม คืนแบบไหน
เออใช
อะไร
เออ่
มันอาจจะไม่ได้คืนชีพคนอย่างเดียวก็ได้มันอาจจะคืนชีพสัตว์สัตว์อาจจะกินที่มัน
สัตว์ก็เหมื
อ๋
จะมีรูปสัตว์ที่แบบ
อนเสือเหมือน
อ
เป็นเสือไปกระโดดอ่ะ
อะไรอ่ะ
ใช่ใช่
เออ
เสืออาจ
ใช่
เออ
จะไปกินคนจนเสือเป็นแล้ว
ใช่
ก็คือทุกตัวที่กินเข้าไปหรือได้รับเข้าไปก็คือมีเอฟเฟกต์หมด
เสือก็ได้ อะไรอย่างนั้น
อืม
อืม
แล้วแบบเมื่อกี้ที่เรา
อืม
ใช่
ดูก็คือเหมือนแบบเด็กคนนั้นก็พยายามไม่อาจจะเป็นพยายามบอกความจริงว่าแบบเป็นอย่างนู้นอย่างนี้จนไม่มีใครเชื่อ
อืม เออใช
จน่เหมือนแบบเด็กสร้างเรื่องอะไรอย่างจนกลายมาเป็นแบบถ้าไม่เชื่อก็ไม่ก็ทำให้แบบ
อ่า
เจอแล้วกัน
เจอเลย
ก็เจอเจอเลยละกัน
เออเจอเลยอย่างเงี้ย
เป็นแบบอารมณ์อย่างนั้นซึ่งมันอาจจะมันเจอกับพระเอกอะไรอย่างเงี้ย
แต่หนูเห็นเหมือนฆ่าไม่ได้ฆ่าซอมบี้อย่างเดียวด้วยเหมือนฆ่าคน
ก็
ปกติด้วยปะ
คงเป็นการป้องกันตัวเองหรืออะไรในเรื่องแหละ
เราว่าในสมัยก่อนอาจจะเป็นเรื่องของการทำสงครามเพื่อที่จะเอาชนะเอา
อืม
อืม
ยึดนู่นยึดนี่ด้วยเนาะแต่
อืมอืมอืม
อืม
อย่างเช่นใน Kingdom ที่เราดูกันนะทุกคนก็คนหลายๆคนอาจจะดูแล้วก็คือมันเป็นการใช้กองทัพซอมบี้คนบางคนใช้กองทัพซอมบี้ในการที่จะทำเป็นกองทัพเพื่อเอาชนะอีกเมืองหนึ่ง
อ๋อมันมีหลายอย่างเนาะ
เออจริงๆอ่ะมัน
ถูกไหม
เออ
คล้ายๆ Resident Evil เว้ยเออมันคือสร้างกองทัพซอมบี้ขึ้นมากองทัพชีวภาพขึ้นมาเพื่อทำลายอีกฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แย่งบัลลังก์ใช่ใช่เนาะเนาะ ใช่
ใช่คือนางชื่ออาชินในเรื่องอ่ะ
เออ อาชินอาชิน
อาจจะเป็นอาชินก็ได้ที่แบบเป็นคนบอกว่าแบบมันไม่ดีมันเป็นนู่นเป็นเนี่ยคนก็คือพยายามแบบปิดปากนางก็ได้
อืม
อืมอ่า
เพื่อแบบ
อ
อาจจะเป็นไปได้
ไม่ได้อยากให้แบบพูดออกมาว่าแบบเป็นเรื่อง
ืมโอ้ เออใช่ใช่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาสิ่งนั้นอ่ะมาเป็นตัวต้นคิด
ใช่ใช่
แล้วเราคาดการณ์นะว่าอาชินอ่ะอาจจะรู้วิธีหรือมียารักษาเอออาจจะนะอาจจะเป็นคีย์แบบสำคัญ
เพราะเขาอยู่กับอันนี้มาตั้งแต่เด็กเลยเนาะ
ใช่ใช่เขาโตมากับอันนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ที่เขา
อืม
ใช่ใช่
บอกว่าลิงก์กับ1 กับ2เราก็คาดการณ์ว่าอาชินที่ตอนแรกเกิดมาคืออาชินตอนเด็กเห็นป่าวว่าตัวละครอ่ะอายุอ่ะใกล้เคียงกับพระเอก
อืม
อืม
อาจจะเคยเจอกันมาก่อนก็ได้
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าอาจจะเคยเจอ
อาจจะอยู่ในวังมาก่อนแล้วก็แบบเป็นเรื่องราวคือ
อ๋อ
คือไอ้ตัวโกงอ่ะอาจจะได้ดอกไม้มาจากการที่เด็กคนนี้ไปบอกไอ้คนนั้นก็ได้คือมันไม่ได้บอกว่าเป็นใครไง
อ่
ใช่
ถูกไหม
าโอเค
ใช่
อาจจะเด็กอาจจะไปบอกแต่แบบคนนั้นอ่ะก็คือไอ้ตัวโกงไอ้
ใช่ใช่
อืม
คนที่ไม่ดีแล้วก็จำมาได้
มา
เออ
เสนาบดีอะนะอ่
เป็นเสนาบดีแต่ว่าเป็น
ใช
า
ตอนหนุ่ม
ตอ่นหนุ่มตอนหนุ่มอืม
ก็เป็นได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ๊ย
อยากดูไม่ไหว
เอ้ย
<laughs> ทุกคนตื่นเต้น
เออคือเรื่องมันค่อนข้างแบบ
คนเลยอ่ะ อืม
connect กันเยอะมากอะไรเงี้ยมันก็มีความเป็นไปได้เยอะหลายๆรูปแบบอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไปติดตามกันสิ้นเดือนนี้ใช่ปะ
เนอะเนอะ เยอะไป ถูกถูก อืม
ใช่ 23
สิ้นเดือนกรกฎาคม
23 กรกฎา
July
23 เดือนนี้นะครับก็เตรียมรอดูเลยแต่นี่คิดว่าอาจจะไม่เกิน5ตอนแบบ3ตอน2ตอนอะไรเงี้ย
ใช่แล้ว อืม
หรือ
เนาะน่าจะไม่เยอะมาก
หรือเป็นหนัง
เราว่าเป็นหนัง2 ชั่วโมงอย่างเงี้ยก็23นี้
อ่าใช่
อ่า
เนาะ23กรกฎาคมนี้อยากให้
อือหือ
ได้ดูแน่นอน
ใช่เราอยากให้ทุกคนมาดูตรงที่ว่าแบบสังเกตลองดูจากที่เราพูดกันทุกคนว่าแบบเราแค่ดู teaser แค่เนี้ยเราคิดไป12วิธีแล้วอะ
inner แรงมาก
เราแบบไปแล้วแบบไอ้นั่นมันเป็นคนนั้นหรือเปล่าหรือคนนั้นมันเป็นคนนี้คนนี้คน
จริง
เออ
นั้นคือแบบมัน
จริงจริง
เออ
สนุกที่ทำให้จินตนาการเราสามารถพรั่งพรูในด้านความคิดได้
สนุกมาก
หรือถ้าใครยังไม่เคยดูหรือจำไม่ได้เนี่ยไปดูเลยสองภาควันละตอนก็ทัน
ใช่ อืม ใช่แป๊บเดียว
เออใช่วันละตอนสองตอนอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืมแป๊บเดียว
ดูได้เลยดูได้เลย
ก็พอดูอันนั้นดูภาคหนึ่งภาคสองจบปุ๊บก็ได้ดู
พอดี
ภาคพิเศษพอดี
มาขายให้เขาเต็มที่นะไม่ได้ได้อะไรนะแต่แบบชอบจริงๆ
จริงๆก็คือถ้าใครไม่ดูก็อาจจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องอย่างเงี้
ชอบมาก
มันเป็นไม่เป็นสิ่งที่
ย
ใช
มันเป็นสิ่ง
เราดูอยู่แล้วใช่แล้วไม่รู้ว่าจะล็อกดาวน์อีกนานแค่ไหนก็มีจะได้มีอะไรให้ดู
่ ใช่ เนาะ ก็เป็นอีกซีรีส์เกาหลีคุณภาพไม่ใช่คือเขาไม่ได้ทำเก่งแค่แบบซีรีส์รักหวานๆหรือว่าอะไรเงี้ยเขาปังหมดเลยอืมต้องยอมรับ
ใช่ พวก makeup อะไรเงี้ยคือเขาเหมือนมาก
ดีมากทำชัดทำดีมาก
เออ
เอาจริงเอาจริงป้าเราไม่รู้หรอกนะว่าซอมบี้จริงๆอะเป็นยังไงแต่เขา
เฮ้ยเรื่องเออเรื่อง
set standard ซอมบี้ให้เราแล้วเออเซตมาแล้วว่าซอมบี้ต้องหน้าตาแบบนี้
ใช่ ใช่ใช่ ไม่รู้จะอวยอะไรแล้ว
ดี ดี
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเจอกัน23แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพอดูจบแล้วเดี๋ยวเรามา
ค่ะทุกคนโอเค
ลี
เมาส์
เมาส์อีกที
ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อเพราะว่า
เนาะทุกคน
ซีรีส์เรื่องเนี้ยเขาจะชอบทิ้งไว้ตอนสุดท้าย
อืม
ว่าเดี๋ยวจะต้องเดี๋ยวภาคต่อไปคุณจะเจออะไรอะไรเงี้ย
ทิ้ง ก็สำหรับวันนี้พวกเราก็มา recap react ประมาณนี้
ครับ
เนาะ
ฝากด้วยแล้วก็ฝากพวกเราด้วยนะคะชะนีหาทำแล้วก็poomalone แล้วก็พี่คิรินด้วย
ต้องทำอย่างนี้เหรอ
เย้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
ได้ครับแล้วรอบหน้าชะนีหาทำกับpoomaloneหรือว่าคิรินจะมาทำอะไรให้อีกเนาะมาเจอกัน
อ่ะ เดี๋ยวมาเจอกัน
เออ
ได้เลย